สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Roblox ทุกๆคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardian นะครับผม ตอนนี้ map Anime Guardian ก็อัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นอัปเดตที่ สิบ part หนึ่งเนาะ แสดงว่าต้องมีอีกหลาย part แน่ๆเลยเนาะในอัปเดต สิบ นี้ แล้วก็ตอนนี้มีอีเวนต์คูณสองด้วยเนาะ banner เนาะ แล้วก็ moon เนาะ พระจันทร์อะไรเงี้ย ใครฟาร์มพระจันทร์อยู่ก็รีบฟาร์มนะ ตอนนี้ฟาร์มง่ายได้ สอง เท่าเลย โอเค ก่อนจะไปดูอัปเดตว่ามีอะไรบ้างเรามาเติมโค้ดกันก่อนดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็จะมีประมาณ สาม โค้ดนะครับผมก็กดมาด้านขวานี้ได้เนาะ จะมีคำว่าเติมโค้ดอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค พิมพ์ตามได้เลยนะ อ่านี่ครับผมโค้ดแรกนะ นี่อีเวนต์นี้นะครับผมพิมพ์ตามได้เลย อุ๊ย ได้เห็ดห้าร้อยนะ โอเคครับ ต่อไปเป็นโค้ดที่สองเนาะ โค้ดที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่พิมพ์ตามได้เลยนะ เป็นพิมพ์เล็กหมดเลยนะครับ อ่ะได้ร้อย reroll เลยนะ ใครหา reroll อยู่ต้องต้องจัดแล้วนะ ตอนเนี้ยต้องรีบเลย โอเค ต่อไปโค้ดที่สามนะ อ่า นี่นะครับผม เป็นพิมพ์เล็กนะ มีสามโค้ดนะครับผม ตอนนี้สามารถเติมมาได้เลย โอเค ประมาณนี้นะ โค้ดนี้ก็หมดละ สามโค้ด ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ ไล่กันทีละอย่างเลยแล้วกัน มีสอง เอ็น พี ซี มาใหม่นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูนะ มันจะอยู่ฝั่งขวานะครับผม แบบว่าเวลาเราเข้า map มาใช่ไหม เราเลี้ยวขวามาเลย เราจะเจอหนึ่งตัวนะครับผม เอ็น พี ซี ตรงนี้เนาะ นี่ เอ็น พี ซี ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เป็น Black Market เนาะ นี่ มันจะเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้นะ ถึงจะเปิดร้านเนาะ ก็มารอดูแล้วกันว่ามันขายอะไร ส่วนตัวก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันขายอะไรเนาะ นี่ยังคลิกไม่ได้นะ ยังไม่มีอะไรให้คลิกเนาะ โอเค เราไปดูอีเวนต์ตรงนี้ดีกว่า นี่ อีเวนต์นี่ อีเวนต์ฟาร์มเห็ดเนาะ อยู่ตรงนี้นะ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับผม นี่ Mushroom Plus เนาะ นี่ตรงนี้เลย กดเข้ามาเลย ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นด่านเนาะ จริงๆมันมีสองตัวละครเนาะ เป็นตัวลับสองตัวนะที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้เนาะ เวลาการจะฟาร์มตัวแรกก็คือตัวนี้เนาะ เป็นอันแรกที่เราเข้ามาเลย มันจะมีทั้งหมด สิบห้า wave ค่อนข้างที่จะจบไวเนาะ เวลาเราได้ตรงนี้แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราก็กดด้านล่างตรงนี้เนาะ ที่มันเป็นอีเวนต์อีกรอบหนึ่งปุ๊บ อ่ะ มันจะเปลี่ยนตัวแล้วเนาะ สังเกตดูได้นี่ จะเปลี่ยนตัวละครละ อ่ะ สามารถเปลี่ยนได้เลย อยากฟาร์มตัวไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ สลับไปสลับมาได้เนาะ ตามใจชอบ อ่ะ ของที่ drop ก็จะมีตัวละคร แล้วก็หินเนาะ อ่ะ หิน อีโว ตัวละครเนาะ สำหรับใครที่กำลังหาหินไป อีโว อยู่ก็ฟาร์มจากตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ ได้ค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็มีเห็ด หนึ่งพัน ด้วย อ่ะ ร้านที่สองก็เหมือนกันเนาะ ร้านที่สองก็เหมือนกัน นี่เหมือนกันเลย มีเห็ดแล้วก็มีหิน stone ต่างๆที่เอาไว้ อีโว ตัวละครไว้แลกของ craft เนาะ นี่ก็อยู่ตรงนี้ โอเคครับผม เราก็เข้าร้านค้าก่อนเนาะ อ่ะ นี่ในร้านค้าก็มีหินที่เอาไว้ rebuff ให้ artifact เนาะ มีกล่องของขวัญด้วย ได้เพชรสองแสน ได้ Easter egg ห้าร้อย แล้วก็ได้ reroll สองร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็ได้ที่รี artifact อีกหนึ่งร้อยด้วยนะ อุ้ย อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ อันเนี้ย อันนี้น่าสนใจ มันดีกว่ากล่องรอบที่แล้วหน่อยเนาะ อันนี้ได้เยอะกว่าเดิมหน่อย มี artifact เพิ่มเข้ามาสี่อย่างนะครับผม นี่จะมีสร้อย มีเคียว แล้วก็มีอีกด้านล่างอีกตรงนี้ก็เป็นเหมือนขวานเนาะ อันนี้เหมือนขวานหรือคทา น่าจะเป็นคาถาเนาะเป็นคาถาที่ติดปีก แล้วก็มีแหวนเนาะ แต่ละอย่างก็จะบอกบวกไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างแรกนี่คือ ลด cooldown skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เหมาะสำหรับตัวที่แบบ กด skill บ่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบเน้นกด skill จะได้ cooldown ไวๆเนาะเป็น rebuff ใส่ให้อีกก็ cooldown ไวเลยทีเนี้ย ส่วนเคียวนี่ก็จะคือ เพิ่มอัตราการเลือดไหลแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพิ่ม damage ซะมากกว่าเนาะไม่ใช่เพิ่มอัตราเป็นเพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คือเลือดไหลแรงขึ้นอ่ะก็ไปเลือกใส่ดูเอาว่าตัวไหนมันตีสถานะเลือดไหลใส่เคียวนี่คือ โอเคเลย อ่าส่วนคาถานี่ก็ เพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ skill กดนะเพิ่ม damage skill กดนะพวกตัวที่กด skill บ่อยๆอะไรเงี้ยไป rebuff ให้อีก re ใส่ให้อีกลด cooldown เพิ่ม damage ไปอีกโห skill ทีคือหายแน่นอนนะถึงแม้ว่าตัวละครจะ damage ไม่เยอะแต่ว่าเพิ่มอีกเท่าตัวก็คือเหมือนแรงสองเท่าเนาะ หมายถึงว่าเราสุ่ม buff ให้มันแล้วเนาะ อ่ะส่วนแหวนนี่คือก็คือลด cooldown กับเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจอยู่นะแต่ว่า สี่หมื่น อ่ะก็โอเคอยู่ด่านไม่น่ายากหรอกมั้ง เราต้องไปลองดู แล้วต่างๆก็แก้ bug เนาะแก้ bug นู่นนี่นั่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเพิ่ม max level แล้วนะ เพิ่ม max level แล้วตอนเนี้ยตัวละครจากตอนแรกตันที่เวลเจ็ดสิบใช่ไหมเขาเพิ่มเป็นที่เวลหนึ่งร้อยแล้วนะ อ่านี่เราก็ให้อาหารได้เลย ให้มันตันที่เวลร้อยได้เห็นปะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนี่ max เวลร้อยก็จะเล่นง่ายขึ้นแล้วทีเนี้ย damage ก็เพิ่มมากขึ้นก็เล่นง่ายขึ้นน่าจะผ่านด่านง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าด่านค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะเอาจริง ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันมันจบเร็วอะเลือดมอนมันเยอะเนาะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไป test เล่นดูเนาะสำหรับคนที่แบบอยากรู้ว่าด่านหน้าตาเป็นยังไงเล่นยังไงเนาะรูปแบบการเล่นเพราะว่าอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้แหละมีตัวละครใหม่สองตัวแล้วก็มี เอ็น พี ซี ใหม่มีของขายใหม่เนาะในร้านก็จะมีประมาณนี้ของพวกตัว sup ตัวเงินไม่ต้องไปอัพเวลหรอกเปลืองเปลืองอาหารเปล่าๆเน้นไปที่ตัว damage อย่างเดียวก็พอแล้วอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะตอนนี้อ่ะ Battle Pass ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ quest ก็เหมือนเดิม quest ประจำวันทั่วไปเนาะก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีพวกแบบแก้ bug แก้แบนด้วยนะแบบว่าคนที่ hack อะไรเงี้ยก็โดนแบนไปแล้วส่วนตัวเราก็ฟาร์มเหมือนเดิมเนาะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด่านเห็ดดีกว่า ป่ะงั้นใช้ทีมนี้แหละคลิกเปลี่ยน ป่ะ mushroom โอเคเป็นตัวน้องตัวนี้เนาะด่านมันน่าจะเหมือนกันแหละเราลองดูทั้งสองด่านเลยว่าหน้าตามันเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ โอเคเดี๋ยว test ก่อนโอเคด่านค่อนข้างที่จะสวยเนาะเดี๋ยวดูก่อนมอนออกทางไหนมอนน่าจะออกทางนี้โหด่านด่านใกล้นะ โอเคเล่นแบบวิ่งเร็วเลยแล้วกัน เหมือนเดิมเนาะฟาร์มเงินก่อน ไม่ต้องสนใจเพราะเราเน้นระเบิดอยู่แล้วเนาะ ปล่อยมอนมันวิ่งไปเลย ฟาร์มเงินอย่างเดียวไม่ต้องสนใจ เลือดเริ่มต้นออกมาที่ แสนเจ็ดนะแสนเจ็ด ค่อนข้างที่จะเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เหมือนต้องเน้นไปทาง buff ศูนย์จุดหนึ่งอะเนาะซับซับเป็นหลักอะเนาะ buff ศูนย์จุดหนึ่งน่าจะโอเคอยู่ ไม่งั้นน่าจะเล่นยากอะ หรือว่าให้เพื่อนแบกก็ได้แต่ว่า wave สองเลือดออกสองเท่าเลยนะดูดิเห็นปะตัวนี้สามแสนสี่แล้วอะ เลือดสองเท่าเลยนะ สามแสนสี่ ห้าแสน เลือดจะเพิ่มขึ้นทุก wave นะ ดูสิ ตัวนี้ห้าแสนแล้ว ลองสังเกตเลือดดูได้ อ่ะหกแสนเนาะ หลังๆจะเพิ่มน้อยหน่อย wave สี่ wave ห้าเพิ่มน้อยหน่อย ไม่เหมือน wave แรกๆ เพิ่มสองเท่าเลย มีสิบห้า wave นะ ก็ต้องพยายามเล่นให้ดีๆ ค่อนข้างที่จะอันตราย อ่ะ มอนใกล้จะเดินถึงบ้านแล้วก็เผื่อเวลาไว้สักประมาณหกวิห้าวิเนาะ เราต้องเผื่อประมาณห้าวิกว่า skill ระเบิดจะทำงานเนาะ ก็ต้องระวังให้ดีด้วยตรงนี้ ดูเป็นแนวทางได้นะ ถ้ามีตัวระเบิดเยอะๆก็โอเคอยู่ เอาระเบิดมาเคลียร์ช่วงแรกๆ เคลียร์หลายๆตัวเลย แต่ว่าทีมนี้มีระเบิดแค่ตัวเดียวไง มีแค่ อ่าของบิลตัวเดียวเนาะที่สามารถระเบิดได้ เราก็ไม่ต้องกลัว เราก็ฟาร์มเงินไปก่อน โอเค เราก็เผื่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กลัวแบบว่ามันจะเดินถึงบ้านเนาะ โอเค อัพตันหนึ่งตัวพอละ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ โอเค รอ wave wave เลื่อนแล้วเราก็อัพตัวเลย จะได้เพิ่ม damage เห็นไหม เราต้องเผื่อ เผื่อมันเดินประมาณห้าวิหกวิอ่ะ มันจะระเบิดพอดีเนาะ ตอนนี้มันเป็น cutscene อยู่เนาะ เพราะว่าเราปิดเอฟเฟกต์ไว้ เราเลยไม่เห็น cutscene มันตอนระเบิดเนาะ โอเค เห็นปะ เราก็จะเคลียร์เสร็จพอดี โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละ เอาไปสักขั้นหนึ่งพอ แล้วก็มาฟาร์มเงินต่อ บิวน่าจะตีตายอยู่มั้ง ตีตายปะ damage สามแสน ค่อนข้างที่จะอันตรายน่าดูนะแบบนี้ เหมือนจะตีไม่ตาย เพราะมันไม่ full เอ โอ อี เนาะ อาจจะต้องเอาโกคูมาช่วยก่อนแล้วกัน เอาโกคูมาช่วย เพราะมันอันตรายเกินไป damage มันไม่ถึงไง เห็นปะ wave หลังๆมา สิบสอง สิบสาม เลือดแบบ สอง เอ็ม แล้วอะ อ่ะ ช่วยๆกัน ทันไหมเนี่ย หรือจริงๆเราควรเอาระเบิดมาอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ช่วยๆกัน ถ้าเป็น Full เอ โอ อี ก็โอเคอยู่ มันตีข้างหน้าโดนข้างหลังด้วย โอเค หมดเวฟละ แล้วก็ขายทิ้งไปเลย บอสเลือด เจ็ดล้านนะ ค่อนข้างที่จะ โอ้โห เยอะอยู่นะ เอาจริง โอเค พอดีว่าเรามีโกคูที่วางได้สองตัวเนาะ ที่เป็น เอ็กโซเดีย วางได้สองตัว ก็เลยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอยู่ โอเค จบละ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูอีกด่านหนึ่งดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะ ว่ามันเป็นด่านเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเป็นด่านเดียวกันก็โอเคเลยนะ เหมือนจะดวงไม่ดีนะ นึกว่าจะแบบว่าตัวรับแตกในคลิปวิดีโอเลยเนาะ โอเค ด่านหนึ่งก็อยู่ประมาณที่สองนาทีเนาะ เน้นเป็นตัวระเบิดเยอะๆก็โอเค เพราะว่าเผื่อบางทีเราตีไม่ทันแล้วมันวิ่งเลยไปไง เอาตัวเงินมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ เปลี่ยนเป็นบูม่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคอยู่ไม่แย่อาจจะเปลี่ยนเอาวิสออกแล้วเป็นบูมาอีกตัวหนึ่งเนาะจะได้มีเงินสองตัวจะได้ฟาร์มดีขึ้น อ่ะโอเคทุกคนมาอีกเล่นอีกด่านหนึ่งเนาะก็จะเป็นด่านของตัวน้องที่เป็นแบบ สีม่วงๆชมพูชมพูหน่อยแล้วกันเนาะมาดูกันว่าด่านมันเหมือนกันหรือเปล่าแต่มันมีสิบห้า wave เหมือนกันเนาะเราอาจจะเปลี่ยนวิสออกแล้วกันเพราะว่าเงินมัน เหมือนมันจะสร้างเงินไม่ทันอะเอาออกก่อน อ่ะโอเคประมาณนี้ตัวทำเงินสองตัวไปเลยเพราะว่าวิสมันคงตีบ้านไม่แตกหรอก อ่ะเลือกให้ดูให้ดีนะว่าเป็นตัวไหนอ่ะนี่นะสังเกตชื่อกับตัวละครตรงนี้แล้วกัน อ่ะไปดูกัน อ่ะโอเคทุกคนเข้ามาแล้วก็เลือกฟาสเหมือนเดิมเนาะด่านไม่เหมือนกันนะแต่ว่าสั้นเหมือนกันเอ้ยด่านนี้ยาวกว่า ด่านนี้ค่อนข้างซอกแซกกว่าเนาะด่านนี้ยาวกว่า อ่ะเราจะเล่นตรงนี้แล้วกันน่าจะมีเวลาฟาร์มเงินเยอะด่านนี้ อ่ะเราสามารถวางเงินได้สองตัวเลย น่าจะโอเคอยู่ด่านนี้มันไกลอ่ะ มอนเลือดออกมาเท่าไหร่เนี่ย สำรวจก่อน แสนเจ็ดเนาะเลือดจะประมาณน่าจะเท่ากันเลือดน่าจะเท่ากัน แสนเจ็ดสามแสนสี่โอเค พอๆกันพอๆกัน น่าจะไม่ยากเพราะว่าทางมันไกลเราเลยมีเวลาฟาร์มเงินช่วง wave แรกๆเยอะไง แล้วก็ปล่อยมันวิ่งไปเดี๋ยวเอาให้บิวระเบิดเอาเลย จบเรื่อง นี่แหละ map นี้ก็เน้นเน้นระเบิดเอานี่แหละเน้นระเบิดเคลียร์มอนเอาช่วงแรกๆไม่มีปัญหาอะไรโอเคเราเงินมาสองตัวด้วยฟาร์มสบายรอบที่แล้วด่านมันสั้นแล้ว ทางมันแคบอะ ทางมันสั้นไปหน่อยมันแบบ ฟาร์มเงินไม่ทันนะดิ ในความรู้สึกอะเราเลยระเบิดไปก่อนไง โอเคฟาร์มเงินตันสองตัวละเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราดูก่อน โอ้ยอีกไกลดูดิ ทางมันต้องอีกไกล กว่าจะถึง เราน่าจะฟาร์มเงินเสร็จพอดีอะ หรือว่ากันพลาดแล้วก็วางได้เลยนะวางแล้วก็ระเบิดได้เลยนะ เฮ้ยมันเหลืออีกโค้งนึงอยู่โอเคอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เดี๋ยวเอาบิวยืนตรงนี้เลยแล้วกัน อ่ะวิ่งไปดูสักหน่อย อย่างเงี้ยก็กะเอาสักห้าวิหกวิให้มันถึงหน้าบ้านพอดีเนาะ มันจะได้แบบระเบิดพอดีถ้าเกิดเรากดช้ากว่านี้ มันจะวิ่งชนบ้านเนี่ย อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ตุ่มหมด อ่ะหมดกองพอดี ระเบิดยัง โอเคเคลียร์หมดละ แค่นี้เราก็สบายใจ แล้วก็มาตั้งพวกโกคูพวกอะไรเอา ให้ช่วยเคลียร์ หน้าบ้าน ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ เราอาจจะอัพตันทั้งหมดเลยก็ได้นะเพราะว่าบิวมันแพงอะแต่ว่าโกคูมันค่าอัพประมาณห้าหมื่นหกหมื่นมันก็ตันละค่าตัวมันถูก แล้วมันตีเร็วแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวคือมันไม่มี skill กดเหมือนตัวอื่นๆไง อ่ะเห็นปะตันละ อ่ะ อัพตันไหม wave นี้ โอเค อัพตันอยู่นะ อ่ะ ตัวนี้ไม่ตัน อ่ะ เห็นปะ สบายสบาย King Mushroom เห็ดยักษ์ โอเค ได้ตัวละครปะ โอเค ดวงเราไม่ดีนะ เราอาจจะต้องลงหลายรอบหน่อย โอเค ดวงไม่ดีเท่าไหร่ ต้องฟาร์มเห็ด ซื้อ relic ซื้อ artifact อีกเนาะ แบบนี้เรียก artifact โอเคครับทุกคน คลิปวิดีโออัปเดตก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็สอนลงด่านก็มีประมาณนี้เนาะ ทั้งสองด่านเลย ก็มาลองเล่นลองลงกันดูได้ ถ้ายังไงใครขาดเหลือตัวละครยังไงก็สามารถทักมาสอบถามราคากันได้นะครับผม นี่พวกตัวละครต่างๆเนาะ พวกริมูรุ พวกมิลิมอย่างเงี้ยก็เล่นต้นเกมก็โอเคอยู่นะ พวก อ่า อันนี้ชื่ออะไรอะ ที่มันมาจากเรื่องอะไรนะ เมงูมิ เมงูมินเหรอ อันเนี้ย มันก็มี skill ระเบิดเหมือนกัน สุคุนะ หรือว่าตัวอะไรที่มันระเบิดระเบิดอะ เน้นเป็นตัวระเบิดดีกว่าเนาะ อาจจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเนาะ หรือบิวอย่างเงี้ย แต่ว่าบิวอาจจะต้องรอหน่อยเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาฟาร์มเหมือนกันเนี่ย มันใช้หินเนี่ย สี่ร้อยเลยเนี่ย ไอเหรียญม่วงเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาฟาร์มหน่อยนี่ ตัวหนึ่งก็ใช้เพชรห้าแสนแล้วนะ นี่ใช้นี่ตั้งสี่ร้อยนะ อาจจะใช้เวลาฟาร์มหน่อย แต่ว่าพวกมิลิมหรือว่ามิลิมรุเนี่ย อ่ะ ก็มีเติมของให้ได้ตลอดเลย ใครสนใจก็ทักมาสอบถามราคากันได้ หรือว่า เอ เอฟ เค อะไรอย่างเงี้ย ถ้าตัวไหวก็ เอ เอฟ เค ให้ได้ แต่ถ้าตัวไม่ไหวก็มีราคาแบบว่ารับแบกรับยืนให้เนาะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามราคากันได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฟาร์มให้อยู่ ตอนนี้คอมก็กลับมาปกติแล้ว ไปลง Windows มาใหม่แล้ว กำลังเซตระบบอยู่ก็ อ่า มาคุยคุยกันได้นะครับผม ไปละ ขอตัวไปฟาร์มก่อน เดี๋ยวเราต้องไปแลก artifact อีกเนาะ มันต้องใช้เวลาฟาร์มอีกนาน โอเคครับผม ไปละ บ๊ายบายครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับผม ยังไงก็ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวิดีโอเนาะ ไปแล้วครับผม